สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ปอนเต็นท์ปอนรถสวยนะครับ วันนี้นะครับเราจะมารีวิวนะครับอ่าเจ้า วีออส นะครับคันนี้เลยนะครับ คันนี้นะครับจะเป็น วีออส ปี สองพันสิบ นะครับ ตัว หนึ่งจุดห้า เจ นะครับ อ่าก่อนเข้าไปชมรีวิว ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ทางเราด้วยนะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปชมรีวิวกันต่อเลยนะครับ เริ่มต้นจากไฟหน้าก่อนเลยนะครับ ไฟหน้านะครับจะเป็น multi-reflector นะครับอ่าเป็นไฟหลอดไส้นะครับ อ่า มาพร้อมนะครับกระจังหน้านะครับ กระจังหน้าจะเป็นแบบโครเมียมนะครับอ่าตัวนี้จะเป็นตัว minor change แล้วนะครับ จะเป็นกระจังหน้า สาม ชั้นแล้วนะครับ ถ้าเป็นตัวเก่านะครับ จะเป็นกระจังหน้าประมาณ หนึ่ง ชั้น แต่ว่าไม่มีโครเมียมนะครับอ่าตาโตต้านะครับเป็นโครเมียมนะครับอ่า แล้วก็ไฟอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็เหมือนกันนะครับตรงนี้ อ่าต่อมาที่ด้านล่างนะครับคันนี้นะครับจะมีสเกิร์ตแถมมาด้วยนะครับอ่าจากลูกค้าอ่าจะเป็นสเกิร์ตที่ติดตั้งนะครับอ่าอยู่แล้วแล้วก็มีไฟตัดหมอกมาด้วยนะครับคันนี้ เดี๋ยวเรามาชมโครงสร้างภายในห้องเครื่องกันต่อเลยนะครับอ่าเริ่มต้นเลยนะครับน็อตฝากระโปรงนะครับอ่าน็อตฝากระโปรงคันนี้นะครับอ่ามีเคยมีการถอดทำสีแล้วนะครับอ่ารถก็ประมาณสิบกว่าปีแล้วนะครับ ก็ อ่าปกตินะครับในการถอดทำสีนะครับ เพราะว่าพวกนี้ถ้าลูกค้าไม่ไม่ชอบที่มีรอยถอดรอยอะไรอย่างนี้ เราก็สามารถพ่นสีกลับให้นะครับ เหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้นะครับอ่าภายในนะครับอ่า น็อตคานเดิมนะครับ ตัวสอนนะครับคมชัดนะครับ อ่าตรงนี้นะครับยังมีตัวปั๊มอยู่นะครับอ่ายังอยู่ครบเลยอ่าแก้มนะครับตรงนี้นะครับต้องบอกก่อนเลยว่าลูกค้าได้มีการทำสีมาเหมือนกันนะครับ แต่การันตีในเรื่องของการชนนะครับ เพราะว่า ด้านในเนี่ยโครงสร้างเนี่ยครับให้ดูได้เลยรอยอาร์คนะครับเป็นอาร์คอยู่ครบนะครับแม้กระทั่งตัวหนังสือตรงนี้นะครับอ่า คมชัดนะครับ สันนะครับตรงหมดนะครับ อ่าให้ดูตะเข็บด้านในด้วยก็ได้นะครับ ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะครับ เม็ดอาร์คนะครับ ตรงนี้นะครับอยู่ครบหมดเลยอ่าแล้วก็มาที่คันหน้าต่อนะครับ อ่า อาจจะมืดนิดนึงเดี๋ยวผมส่องไฟให้ดูนะครับ อ่ามาที่ด้านในกันต่อเลยนะครับอ่า ข้างในนะครับอ่าตะเข็บตามพวกนี้นะครับเติมหมดนะครับ อ่า นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับ คันหน้านะครับอ่าเม็ดอาร์คด้านในนะครับ เดิมทุกจุดนะครับ ยังไม่มีรอยอุบัติเหตุการชนนะครับ ต่อให้ปีเก่านะครับรถก็สวยนะครับ อ่า เนี่ยนะครับเม็ดอาร์คนะครับ อยู่ครบหมด นะครับ สองด้านในต่อเลยนะครับ ข้างในนะครับ สันนะครับ สันคันคานตรงคานตั้งนะครับอ่า เดิมนะครับ แล้วก็มาตรงนี้ต่อนะครับอ่าตรงนี้ดูตัวปั๊มต่อนะครับ ตัวสอนปั๊มนะครับ ยังคมชัดนะครับ ซุ้มโช้คนะครับเม็ดอาร์คอยู่ครบหมดนะครับ ภายในเดิมหมดนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวเราไปชมโครงสร้างด้านข้างกันต่อ วัสดุแผงประตูด้านข้างนะครับด้านข้างนะครับ จะเป็นแบบพลาสติกนะครับ สีดำนะครับ ด้านข้างตรงนี้นะครับ จะเป็นคล้ายๆกำมะหยี่นะครับกระจกเป็นไฟฟ้าสี่บานนะครับ ปรับลงออโต้นะครับฝั่งคนขับนะครับ ตรงนี้กระจกหูช้างนะครับ จะเป็นแบบปรับมือนะครับ ตัวนี้เป็นจะเป็นตัว J นะครับ ถือว่ายังสวยนะครับ ภายในไม่มีร่องรอยการขีดข่วนเลยนะครับรถประมาณสิบกว่าปีนี่สภาพนี้ก็ถือว่าสวยมากนะครับ เดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างด้านข้างกันต่อเลยนะครับ เม็ดอาร์คนะครับ ด้านข้างนะครับ โครงสร้างนะครับ เม็ดอาร์คเดิมนะครับ ไม่มีร่องรอยการพ่นสีนะครับ เดี๋ยวเราดูไล่ดูเลยยาวๆเลยนะครับเม็ดอาร์คเดิมนะครับ เดี๋ยวให้ดูด้านข้างด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ เม็ดอาร์คด้านข้างนะครับ เรียงตรงสวยงามนะครับ ต่อมาที่น็อตฝาประตูนะครับน็อตเดิมนะครับ น็อตเดิมนะครับ ทั้งบนและล่างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างบานหลังกันต่อนะครับ เม็ดอาร์คนะครับเรียงตรงนะครับ สวยงามนะครับ คมชัดนะครับตรงนี้ เดี๋ยวเราเลาะด้านข้างให้ดูต่อ นี่ครับ คมชัดนะครับเม็ดอาร์คนะครับทุกจุดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูดีไซน์ด้านหลังกันต่อนะครับ ไฟตัวนี้นะครับ จะเป็นตัว minor change แล้วจะมีหยดน้ำตรงนี้นะครับอ่าที่จะไม่เหมือนตัวแรกนะครับ อ่าก็จะเป็นดีไซน์ของตัว minor change นะครับอ่าด้านหลังก็จะมีสัญลักษณ์ Vios นะครับ อ่า ตาโตโยต้านะครับ แล้วก็คันนี้นะครับมีอุปกรณ์เสริมนะครับก็คือจะเป็นเซ็นเซอร์หลังนะครับสองจุดนะครับ มาพร้อมสเกิร์ตนะครับที่เป็นอุปกรณ์เสริมนะครับ อ่า รุ่นนี้นะครับจะเป็นตัว J นะครับ แล้วก็อุปกรณ์เสริมตัวนึงก็จะเป็นสปอยเลอร์นะครับ ด้านบนสปอยเลอร์มาพร้อมไฟเบรกดวงที่สามด้วยนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวเราพาชมโครงสร้างด้านในกันต่อเลย เรามาดูโครงสร้างนะครับ ตรงนี้กันต่อเลยนะครับ อ่าเม็ดอาร์คนะครับ เดิมนะครับ อ่าตรงนี้อยู่ครบนะครับแต่ว่าตรงนี้นะครับต้องบอกก่อนเลยว่าลูกค้าได้มีการเก็บสีมาแล้วนะครับแต่ว่าเราการันตีนะครับในเรื่องของ body เพราะว่า อ่าสันพวกนี้นะครับยังเดิมหมดนะครับพวกเม็ดอาร์คอะไรมีครบอ่าเดี๋ยวเราล็อกข้างในให้ดูดีกว่าจะได้สบายใจ ด้านในนะครับดูได้ง่ายเลยตรงนี้นะครับ อ่ายังเป็นสีเดิมจากโรงงานนะครับยังมีเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับยังไม่มีร่องรอยการเคาะเข้ามานะครับ มั่นใจได้เลยว่าไม่มีการชนแน่นอน เดี๋ยวเรามาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เม็ดอาร์คนะครับ อยู่ครบนะครับทุกจุดตรงนี้ก็คือจะมีการตอนที่อูสีนะเขาน่าจะ wrap เข้ามานะครับตรงนี้ แต่เราการันตีให้นะครับว่าไม่มีการชนหนักแน่นอนนะครับเพราะว่าพวกเม็ดอาร์คอะไรเดิมหมดเลยนะครับเดี๋ยวเราล็อกข้างในให้ดูด้วยเพื่อความสบายใจ ดูด้านในได้เลยนะครับเม็ดอาร์คนะครับ อ่า อยู่ครบนะครับไม่มีร่องรอยการเชื่อมนะครับสันเดิมหมดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านล่างกันต่อเลย ด้านล่างนะครับยางอะไหล่น่าจะแทบไม่เคยใช้งานเลยนะครับ อ่า เนี่ยครับซีลเดิมนะครับจะเป็นสีขาวอย่างนี้งานจะเป็นดิบๆอย่างนี้นะครับเม็ดอาร์คนะครับอ่าอยู่ครบหมดนะครับสันสันที่มันนูนขึ้นมานะครับสันเดิมหมดนะครับไม่มีร่องรอยการเคาะนะครับแล้วก็ อ่าตรงนี้เลยนะครับถ้ามีการชนท้ายเนี่ยตรงเนี้ยซีลจะต้อง อ่าจะต้องทำซีลใหม่ละอันนี้ซีลเดิมนะครับพวกร่องรอยอ่าที่เป็นร่องนะครับร่องเดิมหมดนะครับ อ่าเดี๋ยวเราดูอีกฝั่งหนึ่ง อ่า ฝั่งฝั่งนี้นะครับซีลเดิมนะครับเม็ดอาร์คนะครับเรียงตรงนะครับครบทุกจุดนะครับ อ่าดูร่องได้เลยนะครับร่องเดิมหมดนะครับ โอเค ฝาถังน้ำมันคันนี้นะครับอ่าเติมได้ขั้นต่ำสุดนะครับได้ตั้งแต่ อี ยี่สิบ ขึ้นไปเลยนะครับจะเป็น อี ยี่สิบ โซฮอลเก้าสิบเอ็ด โซฮอลเก้าสิบห้า ก็ได้นะครับตรงนี้อ่าเดี๋ยวเรามาชมโครงสร้างประตูหลังอีกฝั่งหนึ่งกันต่อเลยนะครับ อ่าเม็ดอาร์คนะครับเรียงตรงสวยงามทุกจุดนะครับ เม็ดอาร์คเดิมนะครับไม่มีร่องรอยการพ่นสีเข้าไปด้วยนะครับ ดูตรงนี้ต่อเลย เม็ดอาร์คนะครับเรียงตรงลงมาเลย น็อตประตูนะครับน็อตเดิมนะครับยังไม่มีร่องรอยการถอดนะครับ ทั้งหมดและล่างเลย เดี๋ยวเรามาดูแผ่นเพจนะครับคันนี้นะครับแผ่นเพจคันนี้นะครับเป็นปี สองพันสิบ แท้นะครับ ผลิตปี สองพันสิบ นะครับเดือน ตุลาคมนะครับเดี๋ยวเรามาชมโครงสร้างบานสุดท้ายกันต่อเลย โครงสร้างบัญชาแล้วนะครับอ่าเม็ดอาร์คนะครับ เรียงตรงนะครับคมชัดนะครับ ไม่รู้ว่ากล้องชัดหรือเปล่าอ่ากล้องก็ชัดนะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันต่อ นะครับเม็ดอาร์คนะครับเรียงตรงลงมาเลยนะครับ เลขไมล์คันนี้นะครับอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า กิโลนะครับสภาพนะครับตรงกับเลขไมล์นะครับผมกล้าพูดเลยนะครับแม้แต่ข้างพวงมาลัยนะครับดูได้เลยว่าอ่าพวงมาลัยนี่ แทบไม่ลอกเลยนะครับ อ่ายังสวยงามนะครับ แล้วก็เบาะนะครับดูดูที่ตัวเบาะนะครับ เบาะนะครับจะเป็นเบาะหนังเย็บด้ายแดงนะครับลูกค้าก็ไปเปลี่ยนจากเบาะกำมะหยี่มาแล้วนะครับสภาพนะครับสวยงามนะครับไม่มีร่องรอยการฉีกขาดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันต่อเลย อ่าเบาะด้านหลังก็เหมือนกันนะครับเป็นหุ้มหนังนะครับเย็บด้ายแดงนะครับสภาพนะครับก็ไม่มีร่องรอยการฉีกขาดนะครับพร้อมใช้งานเหมือนกันนะครับ วันนี้เราก็ได้รีวิวนะครับเจ้าคันนี้นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับเป็น วีออส นะครับตัว หนึ่งจุดห้า เจ นะครับปี สองพันสิบ นะครับถ้าท่านใดนะครับสนใจก็เข้ามาชมได้เลยนะครับที่เต็นท์ปอนด์รถสวยนะครับอยู่คลองสี่คลองหลวงนะครับเปิดบริการทุกวันนะครับเดี๋ยวเราขึ้นเบอร์โทรกับตัว อ่าหน้าเฟซไปให้นะครับอ่าก็ติดตามทางเราได้นะครับก่อนจากก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ทางเราด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ